อากาศดีนะนี่เขาชะเมาเขาพะเนินทุ่งเทือกเขาตะนาวศรีอันนั้นเขาจะกลับมาไหมลมดี ตำส้มตำกินดีกว่าตำส้มตำกินไหมชุด ไป ทาแน่ทาแน่ ทาแน่ทาแน่ โค้กหนูมีมาจ้าแต่สากอยู่หน้ารถนะเพราะว่าต้องเก็บแยกกันอย่างปืนอย่างเงี้ยถ้าเราเข้าด่านน่ะปืนก็ต้องแยกกับ magazine เก็บแยก ตำรวจจับแต่นี่พกแยกกับสาก
ถ้าวันไหนลืมสากทำไงสาก
เอามือต่อยเอา
แปลสากให้หน่อยแปลสาก
เอาไปเอาสากมา
ของไม่น่าแยกกันนะ
แยกกันพี่ไหม อ่ะตอนนี้ได้สากแล้วอ่ะไม่มีครกคงอยู่ข้างหลังคงอยู่ข้างหลังหากันเจอไปพี่ ไอ้ตังเอาอุปกรณ์มา เดี๋ยวเจ๊ทำส้มตำให้กินวันนี้ แคบหมูแคบหมาแคบหมีแคบ
ทะลึ่งกับเราอะ
ทำอะไรคะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
และที่ขาดไม่ได้ก็คือ
น้ำปลาร้า
ไหมพิรมพร
ไหนคะ แม่อีพิมพ์
แม่พิมพ์จ้า
วางเลยของเขาฮอตไหนดูทิศทางลมก่อนดิเดี๋ยวตำไม่ได้ ทิศทางลมวิทยาศาสตร์ ตำได้ตรงนี้แหละโอเค ก็ยังชั่วกูแม่งยังเก่งเหมือนเดิม
มีคำถามจากชาวโซเชียลครับ
ถามมาเลย
แบบนี้
อ๋อถามมาเลยจ้ะ
สถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้ครับพี่พิมพ์มีวิธีเอาตัวรอด ยังไงครับ
ก็ดูแลรักษาตัวดีๆล้างมือใช้แอลกอฮอล์ไม่ไปที่เสี่ยงเปลี่ยนแมสบ่อยๆถ้าเลี่ยงไม่ได้ลองสวดมนต์ดูเขาแนะนำกูมากูไม่เชื่อหรอกว่าคำพูดพวกนี้มันจะหลุดออกมาจากปากคนที่มีวุฒิภาวะกันเป็นผู้นำ ไม่เชื่อหรอก
วันวันหนึ่งเห็นพี่พิมพ์ทำอะไรเยอะแยะพี่พิมพ์เอาเวลาที่ไหนไปนอนคะพี่พิมพ์
นี่ไม่เคยบอกใครเลยนะเฮ้ยบอกได้ป่ะพี่ มันเป็นความลับเปล่า ไหนๆก็หลุดไปแล้ว บอกไปเลยแล้วกันเนาะ มีฝาแฝด นี่ไม่เคยบอกใครเลยนะ ชื่อพิงค์ หน้าเหมือนเป๊ะถ้าดูเผินๆจะเหมือนเป๊ะ แต่ถ้าสังเกตคืออีพิงค์จะกระพริบตาจากล่างขึ้นบนจะกระพริบตาจากล่างขึ้นบนกูทำไม่ได้ต้องให้อีพิงค์ทำแต่ต้องดูเผินๆนะ และอีพิงค์ ขวางงี้ กูตรงงี้ฮะอีพิงค์ขวางงี้ต้องสังเกตไอ้อย่างกูอย่างเงี้ย
ไม่ได้
อ๋อไอ้ต้องเหรอ
เอาดีๆเอาดีๆ
เอาดีๆที่จริงก็จัดเวลาทำงานเราจัดเวลาไม่ไหวแล้วก็จ้างผู้ช่วยมาจัดตารางงานผู้ช่วยจัดตารางงานเสร็จผู้ช่วยงงอ่ะเยอะทำไม่ไหวเอาจ้างผู้ช่วยมาช่วยผู้ช่วยจ้างผู้ช่วยเพื่อมา support ผู้ช่วยมาปลุกผู้ช่วยคนนี้แล้วมาช่วยผู้ช่วยก็แล้วก็มาถึงผู้ช่วยของพิมรี่พายจริงๆแล้วก็เป็นพิมรี่พายโอ้ยไม่ได้แดกกูหรอกคนฉลาดอย่างกูนี่สมองล้วนๆอยู่นี่อยู่ในนี้กูใช้ตั้งเป็นยากพวกมึงอ่ะคิดกันไม่ถึงหรอก
พี่พิมพ์คะหนูท้อจังค่ะขอกำลังใจจากพี่พิมพ์หน่อยค่ะ
ไม่มีใครจะให้กำลังใจเราดีเท่ากับตัวเราเองอ๋อก็เลยจะเขาบอกอะไรสู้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 แปลว่ามึงทำเลยกูไม่ทำ คนบอกสู้ซ่าให้กำลังใจอย่างเงี้ยสู้ซ่า สู้ซ่าซ่าปะตังกาปะตังกีสู้สู้ซีซีปะตังกีปะตังกา ทั้งคนที่บอกสู้ซ่าคือคนให้กำลังใจคนบอกสู้ๆอย่าไปเชื่อที่จริงเราต้องให้กำลังใจตัวเราเองก่อนคนอื่นน่ะเขามาให้กำลังใจแล้วเขาบอกสู้ๆแล้วเขาก็ไป
ให้กำลังใจตัวเองนี่ให้ยังไงครับ
เฮ้ยมึงกูท้อว่ะทำไงดีวะ มึงไม่ต้องท้อหรอกมึงท้อมึงก็แค่นอนเดี๋ยวมึงก็ผ่านไป มึงกูไม่ไหวแล้วอยากตายอยากตายอยากตาย มึงอย่าเพิ่งตายตายไปแล้วทำยังไงต่อก็ปัญหาก็อยู่เหมือนเดิมมึงใจเย็นๆก่อนนี่คือการให้กำลังใจตัวเองค่ะ
หนูเพิ่งเริ่มขายออนไลน์ค่ะทำยังไงให้ขายได้คะ
ก็ขายไปลูกแต่ก่อนกูขโมยกระทงขายเขาขโมยเหรียญในกระทงกันกูก็ขโมยกระทงขายบอกแล้วว่ากูเหนือชั้น พิมรี่เนี่ยไลฟ์สดเป็นหลายหมื่นครั้งกว่าที่จะขายดีกว่าที่จะมีคนติดตามความสำเร็จมันอยู่ที่มึงทำการบ้านมึงทำการบ้านเยอะ มากพอมึงก็จะสำเร็จแต่ถ้ารู้ตัวไม่ใช่อ่ะควรรีบหยุดนะอย่าดันทุลังนะแต่ถ้าสู้ไหวก็ไปต่อต้องสู้แบบมีสตินะรู้ตัวด้วย
ตอนนี้พี่พิมพ์ไม่ได้เป็นแม่ค้าคิดว่าตัวเองทำอาชีพอะไรคะ
ทุกอาชีพมันต้องมี passion ทุกอย่างต้องเกิดจากความรักถ้ากูไม่ได้เป็นแม่ค้า กูก็คงเป็น กะหรี่ ใช่เป็นลูกค้าไม่ได้ขายก็ซื้ออย่างก่อนซื้อนาฬิกามา นี่ยังอยู่เลยเนี่ยปกติเอาเข้าธนาคาร เอาเข้าตู้ธนาคารไว้ตู้เซฟธนาคาร ยังไม่ได้ว่างไปเลยไอ้ตังมึงไปหยิบมาดิ ไอ้ตังมึงเดินไปนาฬิกามา
เอาเขียว อันนี้เหรอ
เอออันนี้แหละ มึงเอาของออกมา นี่เครื่องสำอางมึงดูดิเนี่ยมันใช่นาฬิกาเหรอเดี๋ยวกูให้ฝ่ายบุคคลออกไปเตือนเลย เป็นระบบวางลูก เอ้ย
นาฬิกาอะไรครับพี่พิมพ์
นี่ชัดมิว
ริชาร์ดมิลคืออะไรก่อน
ชัดมิวก็คือนาฬิกายืมเพื่อนมาไงแต่นี่ไม่ได้ยืมเพื่อนมาซื้อเอง อันไหนน้องตังดูดิ RM 1103เอาเข้ากล้องไปเอาดึงเอาหยิบขึ้นมาสิตังโอ้พอเรามีอำนาจไงพอเรามีเงินเราก็จะมีอำนาจอันนี้มีสองสีหนูดูชอบสีแดงกับสีดำก็เลยเอาสองสีเลยอันนี้เป็นเพชรเต็มเลยนะเขาเรียกว่า full diamond หน้าปัดเล็กอ่ะหนูเอาขึ้นมาลูก เอาออกมาจากโอ้โห ขี้โมโหเดี๋ยวกูให้ฝ่ายบุคคลเล่นไหมมึงเรียนรับหนังสือเตือนเลยขบแขนขึ้น เอาขึ้นคอเลยอันนี้037เป็น full diamond สองสีเพราะว่าสีแดงมันเป็นถ้าใส่นี้จะเป็นแฟชั่นเลยจ๋าตัวแม่แบบเขาเรียกว่าแม่ในวงการเลยอะตัวนี้ตัวจี๊ดสีดำมันจะเป็นแบบทรงอำนาจเลยอะมาดามเลยมันพลังคนละอย่างกันก็จะเป็น look แบบมาดามเลยอันนี้ discon ไปแล้วไม่ผลิตแล้วก็เป็น limited อะที่แขนมึงอะ
เท่าไหร่เนี่ยพี่
เรือนละ11 ล้าน อันนี้ RM 1103 18 ล้านราคาขึ้นเร็วมากคือได้กำไรเป็นแสนแล้วอะแป๊บเดียวอันนี้เหมือนกันแต่ว่าหน้าใหญ่ อันนี้037หนูลองใส่ดูสิเนี่ยมันจะพลังมันจะคนละอย่างพอเราดูไอ้เรือนใหญ่มันก็ดูแบบสปอร์ตแมนแมนดี boy ๆเท่ๆพอดูเรือนเล็กมันก็น่ารักแบบแพงๆเลือกไม่ถูกก็เลยเอาแม่ง2เรือนเลยจบ ตัดปัญหาไง
เป็นไงล่ะ
18 8.5 แล้วก็11 11
50
อันนี้จริงไหมเนี่ย
นาฬิกาพวกนี้เขาไม่พูดเล่นกันพี่ต้อง เอาเก็บ
มีเด็กๆที่มีพี่พิมพ์เป็นไอดอลอยากเป็นพี่พิมพ์มีอะไรจะบอกกับน้องๆพวกนี้ไหมครับพี่พิมพ์
อย่าอยากเป็นคนอื่นเลยเป็นตัวเองที่ดีกว่านี้สักหน่อยเถอะ อันดับแรกหนูนอนไปเลยเนี่ยช่วยชีวิตเนี่ย10 ปีตั้งแต่เกิดมาเนี่ยตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเนี่ยนอนไปเลยยาวไปเลยแล้วเดี๋ยวเป็นกูเดี๋ยวไม่ได้นอนละทุกวันนี้กูก็ไม่ได้นอนนะนั่งมองนาฬิกามองแต่ว่าไม่อยากรู้เวลามองเฉยเฉงอมองยังอยู่ปะวะ มึงดูนาฬิกาได้ยังอยู่เปล่า เหี้ยนี่อย่าให้ต้องพูดเยอะหลายทีแล้ว
ค่ะ ฝ่ายบุคคลเตือนแล้วนะครั้งที่หนึ่งนะ
ไปให้สุดค่ะลูกพี่พิมพ์เป็นกำลังใจให้อย่าลืมเป็นตัวเองให้ดีที่สุดอย่างนาฬิกาไม่ต้องซื้อตามกูไงเข้าใจปะกูทำงานหนักเพื่อซื้อของที่ไม่ได้ชอบมาอวดคนที่ไม่ได้ชอบอยู่แล้ว อะไรถูกใจใจถูกตัดพี่จ่ายไปน้ำแข็งมาไปลูกไป เร็วๆกว่านี้
ถ้าให้เป็นนายกได้หนึ่งวันพี่พิมพ์จะทำอะไรเป็นอย่างแรกคะ
เป็นนายกนี่ต้องอยู่ใต้คำสั่งใครปะ ถ้าอยู่ใต้ไม่เป็นบอกมาก่อนสัญญากันก่อนถ้าอยู่ใต้คำสั่งต้องฟังอีกทีนึงไม่เป็นจะนัดกินหมูกระทะกับคนเก่งๆแล้วก็มอบหมายงานให้เขาไปคนเก่งมีตั้งเยอะแยะไม่ให้เขาทำเองอยู่นั่นน่ะดื้อไม่เข้าท่าเนี่ยกูจะเรียกมาให้หมดเลยคนนี้เก่งเรื่องน้ำจัดการน้ำคนนี้เก่งเรื่องงบจัดการงบคนนี้เก่งเรื่องต่างประเทศจัดการต่างประเทศคนนี้ทำอะไรวางแผนการเงินคนนี้วางแผนอนาคตคนนี้ลงไปดูภาคพื้นข้างล่างลงไปดูความเป็นอยู่ประชาชนแก้ไขปัญหาที่ลุกลามมานานมากแล้วชั่วชีวิตเราเจออะไรมาเราต้องเปลี่ยนแปลงให้หมดเลย
ทำอะไรอ่ะ
พับใหม่
พี่พิมพ์ขายทุกอย่างมีอะไรที่พี่พิมพ์ยังไม่เคยขายบ้างคะ
โคตรเผ็ด ขายมาแล้วทุกอย่าง
เก้าอี้
ขาย
ข้าวแกง
ขาย
ขาย ขาย ขาย ขาย
ตายแมว
ขายโอ้โหไม่เคยติดตามเพจพิมรี่พายทุกอย่างหรออ๋อแต่มีอย่างหนึ่งที่กูไม่เคยขายอีตัง
อะไรเหรอคะ
ชาติกูจะไม่ยอมขายชาติเรดเยแมมโด
พี่พิมพ์เอาเงินจากไหนมาช่วยคนครับ
มันจะขายของช่วยคน กูหาของกูเอง
ทำไมพี่พิมพ์ช่วยคนเยอะจังคะไม่เสียดายเงินเหรอคะ
กูมี500,000กูจะช่วย500,000ก็ได้ช่วยหมดตัวกูก็ได้มึงไม่ต้องเสือกกับตังกูหรอก
คิดยังไงกับคำที่เขาเรียกพี่พิมพ์ว่าเป็นนางฟ้านางสวรรค์ครับพี่พิมพ์
อันนี้เป็นปมกูเลยนะเนี่ย กูถูกบูลลี่แต่เด็กอยู่แล้วไปไหนเขาก็เรียกอีนางฟ้าอีนางฟ้ากูยอมรับนะตอนเด็กกูเคยมีน้ำตาคำพวกนี้จำไว้เลยนะกูจะไม่ยีระกับคำพวกนี้หรอกต้องสู้ตัง เพราะอะไรเนี่ย
งง
อันนี้มันตำอันนี้มันน้ำเยอะอะตำอีกทีได้ไหมขอแก้ตัว
พี่พิมพ์มีคติประจำใจในการใช้ชีวิตไหมครับ
มีหนึ่งก็ต้องมีสอง 2 บวก 2ก็ต้องเป็นสี่มีแก้วก็ต้องมีถ้วยมีอาหมวยต้องมีอาตีของที่ดีมักจะไม่ได้ของที่ได้มักจะไม่ดีแม่ปณีขายหอมแม่ประนอมขาย น้ำพริกเผาไงเนี่ยมึงเอาไปใช้รับรองชีวิตมึงดีอ่ะกูแถมให้อีกอันหนึ่งอ่ะ10 20 30 40อ่ะ10 20 30 40ไข่หนอรักเราเท่าชีวันคุณพ่อคุณแม่
ขอบคุณมากครับ
ครับ น้ำปลาร้าอะไรเนี่ยทำไมมันหอมน่ากินอย่างนี้เนี่ย
น้ำปลาร้าแม่พิมพ์
โอ้ยอร่อยมากไอ้น้ำปลาร้านี่อะไรไม่รู้คิว
มันมีแค่นี้ค่ะ แก้วจากแก้วอ่ะรู้จักแก้วเปล่า
วันว่างๆของพี่พิมพ์ทำอะไรคะ
วันว่างๆอะไรกูไม่เคยมีวันว่างถ้ามึงอยากประสบความสำเร็จมึงต้องไม่ว่างถ้ามึงว่างแปลว่ามึงไม่ได้ทำอะไรถ้ามึงไม่ทำอะไรแปลว่ามึงไม่ได้ทำงานไม่ได้แก้ปัญหามึงจะไม่สำเร็จสู้วิ่งไป
น้ำแข็งได้แล้วค่ะ
ก็มันใหญ่ไปจ๋าก็เล็กๆลูก
นี่ค่ะพี่พิมพ์เล็กแล้ว
อีจ๋ากูไล่มึงออกทนมึงไม่ไหวแล้วทนมึงไม่ไหวแล้ว
พี่พิมพ์ใช้เงินวันละกี่บาทคะใช้มากสุดเท่าไหร่ใช้น้อยที่สุดเท่าไหร่คะ
ใช้มากสุดเป็นร้อยล้านเลยนะซื้อทองเราใช้น้อยสุดก็ไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าเวลาไปกินข้าวกับผู้ใหญ่เจ้าของบริษัทใหญ่ระดับประเทศเนี้ยคุยทั้งวันเขาเลี้ยงข้าวทั้งวันกูไม่ใช้สักบาท
พี่พิมพ์ทำงานกี่ปีถึงรวยคะ
กูขายของแต่อายุ8 ขวบกูหาตังค์ขายให้เพื่อนขายคนรอบตัวกูขายหมดใครคุยกับกูต้องจับเสาไว้ดีๆนะดูดวิญญาณนะกูอ่ะกูหลอกตังค์เขานะจับเสาให้แม่นไม่งั้นจิตหลุดกูขายมาตั้งแต่8 ขวบจนถึงตอนนี้31 23 ปี2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกูเพิ่งรวยมึงคิดดูมึงว่ายน้ำทุกวันถ้าน้ำปกติก็ว่ายก็อยู่ไปแต่ถ้าคลื่นซัดปุ๊บถึงฝั่งเลยมึงรวยถ้าจับถูกทางนะวุบเดียวถึงเวลารวยรวยเลยแป๊บเดียวอย่าหยุดคิดอย่าหมดใจก่อนคนเราขับเคลื่อนด้วยใจนะ ถ้าใจมันได้ อะ คือ ไม่รู้ว่ะ กูเป็นเด็กใจสู้อยู่แล้วกูไม่ ท้ออยู่แล้ว ทุกคนก็เหมือนกันนะขอให้ใจนำ จะได้ชนะทุกอย่าง
พี่พิมพ์มีลูกน้องกี่คนคะ
คลินิกมี2ที่ที่ละ10 คน
รวมหมอแล้ว YouTube มี 4 ทีม ทีมละ 15 คน 60 คน pick pack มี 700 หน้าเพจ ธุรการบัญชี จัดซื้อ sales sales ออฟไลน์ เซลล์ออนไลน์ แอดมิน เด็กคลัง คลังมี 2 ที่ ก็คูณ 2 ไป
ประมาณเกือบ 2,000
ขอวิธี move on หน่อยค่ะพี่พิมพ์
พี่มีสอนนะอย่าเก็บหัวใจไว้ที่ตีนใครถ้าเวลาเขาจากไป เขาจะเอาหัวใจมึงไปด้วย
คมสัตว์
ถ้าเราหลงรักคนมีเจ้าของจะไปต่อหรือพอแค่นี้คะ
เอาจริงๆไม่ควรจะเริ่มต้นด้วยซ้ำต้องแยกให้ออกระหว่างความรักกับความเงียนรักก็ส่วนรักศีลธรรมถ้าไม่มึงไม่มีอย่ามีหัวใจเลย
คมสัตว์
ขอวิธีจีบผู้หญิงแบบพี่พิมพ์หน่อยค่ะ
ฮะ
จีบผู้หญิงแบบพี่พิมพ์อะค่ะ
เอามาถึงกูเหรอ
ใช่ใช่จีบคนอย่างพี่อ่ะจีบยังไง
F ของกูเยอะๆกูได้จำได้กูตามหามึงไม่เจอ UFO KFC MK McDonald ที่รักนัก F
FBI เหรอพี่
พี่พิมพ์คะหนูอยากได้คาถารวยค่ะพี่พิมพ์พอจะมีให้ไหมคะ
จมพนมมือโอม
โอม
ไปทำงาน
ไปทำงาน
เอาข้าวเหนียวมาเด้อ
ฮะ
เอาข้าวเหนียวมาเด้อ
อะไรนะ
เอาข้าวเหนียวมาด้วย
เอาเหนียว เหนียวอยู่ไหน
ให้อีกบทหนึ่ง โอม
โอม
เอาเวลากูแล้วก็อย่าลืมมา เอาเวลากูแล้วก็อย่าลืมมา
อะไร
เวลากูแล้วก็อย่าลืมมาเอฟ